สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องดื่มที่หลายคนชอบกันมาก นั่นก็คือชาเขียว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ชาเขียวนี่ดื่มกันทั่วโลกเลยนะคะ แต่เบื้องหลังความอร่อยนี้มีเรื่องราวน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อเจาะลึกเส้นทางของชาเขียวกันหน่อย โดยดูจากข้อมูลเรื่องชาเขียว ตำนานประวัติศาสตร์ และวิวัฒนาการ
อืม เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจว่าจากใบชาธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ ผ่านวัฒนธรรม ผ่านเทคโนโลยีจนมาเป็นแบบที่เราดื่มๆกันทุกวันนี้ได้ยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่จุดกำเนิดเลยไหมครับ ที่จีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องย้อนไปไกลเลย ประมาณเกือบ ห้าพัน ปีก่อนนู่น มีตำนานจักรพรรดิเสนหนง ที่ว่ากันว่าเจอชาโดยบังเอิญ
อ๋อ ตำนานใบชาหล่นใส่ถ้วยน้ำร้อนใช่ไหมครับ ที่เคยได้ยินมา
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่าในยุคแรก ๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อชาก็ถูกใช้เป็นยาเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังซะมากกว่า
ครับ แล้วมันเริ่มมาเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มกันจริง ๆ จัง ๆ ตอนไหนครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญน่าจะอยู่ที่ราชวงศ์ถังค่ะ ถือเป็นยุคทองของชาเลยก็ว่าได้
ยุคทอง
ค่ะ คือชากลายมาเป็นเครื่องดื่มประจำวันของผู้คน มีการพัฒนาเรื่องการปรุงแต่งกลิ่นรสด้วยดอกไม้ต่างๆ ด้วยนะคะ
โห มีปรุงแต่งกลิ่นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ ในยุคนี้คือมีปราชญ์ชื่อหลู่หยู ท่านเขียนคัมภีร์ชาขึ้นมา
อ๋อคัมภีร์ชา
ค่ะ ไม่ใช่แค่บอกวิธีชงนะ แต่เป็นการยกระดับชาให้มีมิติทางวัฒนธรรมมากขึ้นเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วจากยุคถังมาถึงราชวงศ์ซ่อง เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องรูปแบบการดื่มชาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สมัยซ่องนี้จะต่างออกไป คือเขาเน้นการเอาชามาบดเป็นผงละเอียดละเอียด
อ่ะ คล้ายๆ มัทฉะที่เราเห็นในปัจจุบันหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ คล้ายมัทฉะมาก แล้วก็เริ่มมีพิธีชงชาที่ซับซ้อนขึ้น เน้นความประณีต พิธีกรรมต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ดูจริงจังขึ้นเยอะเลย แล้วพอมาถึงราชวงศ์หมิงล่ะครับ ยังเป็นแบบผงอยู่ไหม
ไม่แล้วค่ะ พอถึงสมัยหมิงแนวทางก็เปลี่ยนอีก คราวนี้กลับมาเน้นชาแบบใบ
อ้าว เปลี่ยนอีกแล้วอะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือการพัฒนากรรมวิธีผลิตคือ การนึ่งหรืออบไอน้ำใบชาอย่างรวดเร็ว
นึ่งเพื่ออะไรครับ
เพื่อหยุดการทำงานของเอนไซม์ในใบชาค่ะ ไม่ให้มันทำปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือที่เรียกว่าการหมักนั่นแหละ
อ๋อ การนึ่งนี่เองที่ทำให้ใบชามันยังเขียวอยู่ ไม่กลายเป็นชาดำใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่แหละคือหัวใจสำคัญของการเป็นชาเขียว คือการรักษาสีเขียวและความสดใหม่ไว้
เคลียร์เลยครับ แต่ก็น่าแปลกนะครับ เพราะจีนเริ่มค้าขายกับยุโรปเอ่อศตวรรษที่ สิบเจ็ด ทำไมชาเขียวถึงไม่ค่อยฮิตเท่าชาดำล่ะครับ ทั้งๆที่เป็นต้นตำรับกว่า
อื ม เป็นคำถามที่ดีค่ะ ลองนึกถึงการเดินทางทางเรือสมัยก่อนนะคะ มันนานมากหลายเดือนเลย
ครับ นานจริง
ชาเขียวเนี่ยด้วยความที่มันสดมันก็ต้องการการเก็บรักษาที่ดีมากๆ อาจจะเสื่อมสภาพง่ายกว่าระหว่างขนส่งไกล
ๆ อ๋อ เข้าใจได้
ๆใช่ค่ะ เขาก็เลยต้องปรับตัวพัฒนากระบวนการที่เรียกว่าหมัก หรือจริงๆ คือการปล่อยให้ใบชามันทำปฏิกิริยาออกซิเดชันมากขึ้น จนสีเปลี่ยนรสเปลี่ยนกลายเป็นชาที่ทนทานกว่า
ก็เลยเกิดเป็นชาอูหลง ชาดำขึ้นมาเพื่อการค้าและการขนส่งนี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากของการปรับตัวตามบริบทเลยนะ
สุดยอดครับ ทีนี้จากจีนข้ามไปฝั่งญี่ปุ่นบ้าง ชาเขียวไปญี่ปุ่นได้ยังไง แล้วทำไมถึงกลายเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมเขาขนาดนั้นครับ
การเดินทางไปญี่ปุ่นนี่ต้องยกเครดิตให้พระสงฆ์เลยค่ะ ช่วงประมาณศตวรรษที่ เก้า มีพระอย่างท่านคูไก่ ท่านไซโชนำเมล็ดชากับความรู้เข้าไป
เริ่มจากในวัดก่อนสินะครับ
ใช่ค่ะ แรก ๆ ก็จะนิยมในหมู่พระสงฆ์ชนชั้นสูง แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือศตวรรษที่ สิบสอง ค่ะ ต้องยกให้ท่านเอไซ
พระเอไซท่านทำอะไรอะครับ
ท่านกลับมาจากจีน แล้วนำทั้งวิธีการผลิตชามัทฉะแบบผง แล้วก็ความรู้เรื่องชาเข้ามาเผยแพร่ ที่สำคัญคือท่านเขียนหนังสือกินชาเพื่อสุขภาพ
อ๋อ เน้นประโยชน์ต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ ท่านเชื่อมโยงการดื่มชากับสุขภาพ แล้วก็หลักปฏิบัติของศาสนาพุทธนิกายเซนด้วยทำให้ชาได้รับการยอมรับในวงกว้างมากขึ้นเยอะเลย
แสดงว่าหญิงปุ่นไม่ได้แค่รับมาเฉยๆ แต่เอามาต่อยอดพัฒนาจนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลย โดยเฉพาะพิธีชงชาที่เรียกว่า ชาโนยุ
ชัดเจนเลยค่ะ ชาโนยุนี่พัฒนาขึ้นมากในสมัยมุโรมาจิ ประมาณศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก มันไม่ใช่แค่การชงชาดื่มแล้วค่ะ แต่คือศิลปะ คือปรัชญาเซนที่แทรกซึมอยู่ในทุกขั้นตอน
ลึกซึ้งมากครับ
ค่ะ แล้วพอมาถึงสมัยเอโดะ การปลูกชาก็ยิ่งแพร่หลายไปทั่วเลยทำให้เกิดชาเขียวหลากหลายชนิดมาก ๆ ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น เซนชะที่ดื่มกันทั่วไป เกียวคุโระที่เป็นชาคุณภาพสูง หรือแม้แต่โฮจิชะที่เป็นชาคั่ว หรือเกนไมชะที่ผสมข้าวคั่วก็มี
โห มีเยอะแยะเลย เป็นการปรับให้เข้ากับคนหลายกลุ่มหลายรสนิยมจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและการปรับตัวของชาในวัฒนธรรมญี่ปุ่น
น่าทึ่งมากครับ แล้วเอ่อจากที่เคยเป็นรองชาดำในตลาดตะวันตก ทำไมช่วงหลัง ๆ นี้ ชาเขียวถึงกลับมาบูมมาก ๆ ทั่วโลกเลยล่ะครับ
ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือเรื่องสุขภาพค่ะ ช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นต้นมา เริ่มมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เยอะมากที่ชี้ให้เห็นประโยชน์ของชาเขียว
อ๋อ พวกสารต้านอนุมูลอิสระอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะสารที่ชื่อ อี จี ซี จี นี่ดังมากว่ามีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระสูง พอมีข้อมูลวิทยาศาสตร์มายืนยันแบบนี้ ภาพลักษณ์ชาเขียวก็เปลี่ยนไปเลย
จากเครื่องดื่มโบราณกลายเป็นเครื่องดื่มสุขภาพยุคใหม่
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการดูแลตัวเอง ใส่ใจสุขภาพไปเลย
จริงด้วยครับ ทุกวันนี้ชาเขียวไม่ได้อยู่แค่ในกาน้ำร้อนแล้วนะ ผมเห็นเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหมคะ มีทั้งแบบขวดพร้อมดื่ม ขนม ไอศครีม
เครื่องสำอางก็มีอาหารเสริมก็เยอะ
ค่ะ มันแทรกซึมไปอยู่ในผลิตภัณฑ์หลากหลายมาก สะท้อนว่าการวิวัฒนาการของมันยังไม่หยุดจริง
สรุปแล้วการเดินทางของชาเขียวนี่ มันยาวนานและซับซ้อนมากนะครับ จากยาจีนโบราณมาเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมในญี่ปุ่น แล้วก็กลับมาเป็นกระแสสุขภาพทั่วโลกอีกครั้ง
ๆ มันคือกระจกสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทั้งทางวัฒนธรรม เทคโนโลยีการผลิตการค้า และก็ความเข้าใจเรื่องสุขภาพของผู้คนในแต่ละยุคสมัยเลยค่ะ
เป็นมากกว่าเครื่องดื่มจริง ๆ ครับ เหมือนเป็นสิ่งประดิษฐ์ทางวัฒนธรรมที่ปรับตัวเก่งมาก
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า
ๆ ครับ
เมื่อมองดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ที่ชาเขียวปรับตัวเปลี่ยนแปลงสร้างบทบาทใหม่ๆ ให้ตัวเองได้ตลอด ตั้งแต่ยา สู่พิธีกรรม สู่เครื่องดื่มสุขภาพ แล้วในอนาคตข้างหน้าล่ะคะ
อืม น่าคิด
ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ ชาเขียวจะมีวิวัฒนาการหรือจะมีบทบาททางวัฒนธรรมแบบไหนต่อไปอีกกันนะ